พี่น้องอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอสม.และพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่าน เนื่องในโอกาสวันอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติ 20 มีนาคม 2568 ผมขอส่งความระลึกถึงความปรารถนาดี และความขอบคุณมายังพี่น้องอสม.ทุกท่าน พี่น้องอสม.และพี่น้องอสส.กรุงเทพมหานคร ถือเป็นกลไกภาคประชาชนที่สำคัญของประเทศด้านสาธารณสุขมูลฐานในปี 2568 นี้กระทรวงสาธารณสุขมุ่งเน้นการสร้างและพัฒนาระบบสาธารณสุขให้มีความครอบคลุมและมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นประชาชนได้รับบริการสุขภาพขั้นพื้นฐานใกล้บ้านและการส่งเสริมสุขภาพทุกมิติ กระทรวงสาธารณสุขได้มีนโยบายขับเคลื่อนงาน NCD ดีได้ด้วยกลไกอสม.ด้วยการให้อสม.ทุกท่าน เป็นต้นแบบการดูแลสุขภาพและส่งเสริมความรู้ให้กับพี่น้องประชาชนส่งต่อความเข้าใจ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพลดปัญหาโรค NCD ในพื้นที่และจัดการสุขภาพชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพปัจจุบันอสม.ทั่วประเทศกว่า 1 ล้านคนสามารถนับคาร์บหรือคาร์โบไฮเดรตและได้รับการพัฒนาศักยภาพให้สามารถแนะนำประชาชนในการนับคาร์บซึ่งอสม.ได้ดำเนินการแนะนำประชาชนไปแล้วกว่า 20 ล้านคน การดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชน ในการป้องกันไม่ให้เกิดโรค NCD เป็นแรงสนับสนุนสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยสามารถลดค่าใช้จ่ายทางด้านสุขภาพลดงบประมาณด้านการรักษาพยาบาลอันเนื่องมาจากภาระโรคและการเจ็บป่วยรวมถึงการลดการสูญเสียก่อนวัยอันควร นอกจากนี้เรายังยกระดับ ศูนย์สาธารณสุขมูลฐานชุมชนให้เป็นศูนย์ปฏิบัติการโรคไม่ติดต่อเรื้อรังประจำหมู่บ้านเพื่อเป็นสถานที่ปฏิบัติงานในการคัดกรองสุขภาพรวมถึงการให้บริการสุขภาพขั้นพื้นฐานและการจัดกิจกรรมเสริมสร้างการมีสุขภาพที่ดีพี่น้องอสม.ทุกท่านครับรัฐบาลตระหนักถึงความมีคุณค่าความสำคัญ และพร้อมสนับสนุนการดำเนินงานของอสม.อย่างเต็มที่ เรามุ่งที่จะขับเคลื่อนพระราชบัญญัติอสม.ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างเสนอต่อคณะรัฐมนตรี ให้เป็นผลสำเร็จเพื่อสร้างความเข้มแข็งและความมั่นคงให้กับพี่น้องอสม.ในโอกาสวันแห่งเกียรติยศนี้ผมขอแสดงความยินดีและขอขอบคุณในคุณูปการของพี่น้องอสม.ทุกท่านที่ได้เสียสละเวลา อุทิศแรงกายแรงใจขอให้อานิสงส์แห่งคุณความดีจงคุ้มครองท่านและครอบครัวให้มีความสุขความเจริญเพื่อเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาระบบสุขภาพของประเทศโดยยึดชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นหลักสำคัญยิ่งสืบไปขอบคุณครับ